ตอนนี้ค่ะไมค์ก็ฉีดโบท็อกซ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณหมอมือเบามากดูสิไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยเขียว ไม่มีม่วงอะไรเลย สวัสดีค่ะไมค์นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Face Gallery Clinic ที่เดิมนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือมาทำ Ultra Former 3 ไป วันนี้รู้สึกว่ามีริ้วรอยขึ้นมานิดหน่อย ด้วยความที่อายุอานามก็ไม่ใช่จะน้อยๆแล้วนะคะ เราก็เลยจะมาให้คุณหมอ consult หน้าให้ว่าควรจะทำอะไรเพิ่มดีนะ ไปพบคุณหมอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เป็นไงบ้างน้องไมค์สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
วันนี้กังวลเรื่องอะไรน้องไมค์
ริ้วรอยค่ะคุณหมอช่วยดูให้หน่อย
ถ้ากังวลเรื่องริ้วรอยเนี่ยส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำให้ใช้ตัว botulinum toxin ในการแก้ไขเนาะก็จะมีริ้วบนหน้าผากน้องไมค์ลองเลือกหน้าผากขึ้นเนี่ยเราก็จะเก็บตามแนวริ้วรอยจริงๆของน้องไมค์เลยขมวดคิ้วตรงนี้เนี่ยเราจะเก็บรอยขมวดคิ้วทั้งหมดยิ้มตาหยีเลยเนี่ยเราก็จะเก็บริ้วหางตาให้หมดเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราจะทำการรักษาคือบริเวณกรอบหน้าเราจะฉีดลิปกรอบหน้าทำให้กรอบหน้ามันดูคมชัดมากขึ้นด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
ก็หลังฉีดไป 2 สัปดาห์นะคะ รู้สึกว่า ริ้วรอยเนี่ยลดลงไปเยอะมากเลย แล้วก็เหมือนแบบการแสดงสีหน้าการยิ้มการอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีรอยตีนกาอะไรอย่างงี้ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าเด็กแล้วก็ หน้าดูไม่มีริ้วรอยเลยเห็นไหม นี่ ถ้าหากใครสนใจนะคะมายแนะนำมาฉีดโบท็อกที่ Face Gallery Clinic ได้เลยค่ะ รับรองธรรมชาติแบบนี้แน่นอน แสดงสีหน้าได้ปกติ ไม่ตึงด้วย